สวัสดีนะคะ คนที่มาติดตามช่อง YouTube สวนผักบ้านคุณออ อันนี้พามาให้ชมผัก อันนี้อายุ 33 วันนะคะ แล้วก็โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่เพิ่งสั่งมาใหม่ แต่โต๊ะนี้จะเป็นระบบ DRFT นะคะ เป็นระบบน้ำลึก และส่วนโต๊ะข้างๆกันจะเป็นระบบ NFT ค่ะ DRFT มันจะดีตรงที่ว่าสมมุติเกิดไฟดับขึ้นมา อันนี้ก็เคยไฟดับไปแล้วเนาะ ก็ผักก็สามารถอยู่ได้นะคะ คือว่าถ้าเกิดปั๊มน้ำไม่ทำงาน นั่นก็คือจะมีน้ำอยู่บนรางประมาณ 2 เซนนะคะ เพราะว่ามันมีสะดืออยู่ข้างใต้เนาะ แต่ถ้าเป็นระบบโต๊ะข้างๆกันที่เป็น NFT เวลาที่ไฟดับ น้ำก็จะไหลกลับมาที่ถังพักข้างล่างหมดเลย เท่ากับว่าผักก็จะไม่มีน้ำอยู่ที่รางนะคะ จะเป็นระบบน้ำไหลบนผิวรางเป็นแบบระบบฟิล์ม เพราะฉะนั้นผักก็อาจจะเหี่ยวหรืออาจจะตายได้นะคะ ถ้าเกิดเจอแดดแรงมากๆในช่วงบ่าย ถ้าเกิดมีไฟดับขึ้นมา อันนี้เป็นผักที่ใกล้จะเก็บนะคะ ประมาณ 33 วัน ยังไงอยากจะขอบคุณคนที่มาติดตามช่อง YouTube นะคะ สวนผักบ้านคุณออ เป็นสวนผักน้องใหม่นะคะ จริงๆทำมาได้เกือบปีก็ลองผิดลองถูก แต่อันนี้เริ่มปลูกผักสวยแล้วค่ะ ทำมาเกือบปีแต่ก็เริ่มมาดีช่วง 2-3 เดือนหลัง เพราะเริ่มเข้าใจในระบบของการปลูกผัก การซื้อขายนะคะ ยังไงก็มีข้อเสนอแนะ แนะนำยังไงก็บอกได้นะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ